ครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟิล์มลามิน่าเป็นปรอท 40% ติดบานหน้าบานเดียว โอเคช่างฝีมือมากเลยครับ ให้ดูข้างในก่อน นี่ข้างในก็จะมีโลโก้ ของลามิน่าอยู่เห็นไหม มันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลย แต่ช่างก็บอกว่าให้เอาสำลีลบออกได้ แต่เราก็จะไม่ลบหมดเนาะ โอเคครับ เข้ามานั่งข้างในก็ใสใสดีครับใสดี ราคา บานหน้าอย่างเดียว 1,400 บาทถือว่าโอเคนะครับถือว่าถูกมาก
เบรกมือดึงดูด
อ๋อครับผมโอเค โอเคครับคุณครับ ช่างบอกว่าเบรกมือดึงอยู่ โอเค ก็เรียบร้อยดีก็จะมี ตรงสำลี ที่แปะไว้ข้างๆช่างบอกว่าอีก3 วันถึงให้เอาออก อาจจะเป็นการซับน้ำซับอะไรเขาเนาะโอเคครับผม เป็นฟิล์มลามีน่า APL 50N065 ปรอท 40% ติดบานหน้าของ CRV โอเคครับ อ้าวจะกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ โอ้รถเยอะมากเลย เส้นสุขสวัสดิ์ นี่เขากำลังจะไปดาวคะนองครับ ผมก็จะไปเลี้ยวรถตรงนู้น มุมหน้านู้น ดาวคะนองตอนนี้รถกำลังแน่นอยู่ รอสักพักหนึ่งก่อน รถเมล์สาย82ผ่านไปแล้วรถเมล์สาย142ว่าทำไมรถเยอะอย่างนั้นนะเส้นเนี้ย แชบออกไปยังไม่ได้เลย โอเคจะไปได้ละ โอเคตั้งลำได้แล้วครับ <coughs> ผมจะไปยูเทิร์นข้างหน้า กับพระสมุทรเจดีย์ เดี๋ยวไป เลี้ยวที่ สามแยกราชบูรณะ <coughs> อากาศก็เริ่มเย็นกันแล้วเนี่ยแอร์เย็นเฉียบ จกไซแนวเลย ตรงนี้มี รามีน่า ติดก็จะมีคลื่นน้ำอยู่นิดนึง แต่ฟองอากาศไม่มีเลยครับฟองอากาศ ฝีมือจริงๆเลยครับเนี่ยสุดยอด ติดฟิล์มลามิน่า ฟิล์มกระจกหน้าอย่างเดียว กระจกหน้าอย่างเดียวรอยอะไรเนี่ย ลดไปแล้วลดไปแล้วโอเค โอเคครับขอจบ การนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับตัด กับฟิล์มลามิน่า 40% ข้างหน้า เป็นประหลอด ครับผมราคา 1,400 บาท ช่างฝีมือเยี่ยมมากเลยครับขอบคุณครับ